กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคำศัพท์ที่คนไทยชอบออกเสียงผิดบ่อยๆเนาะนะคะ วันนี้มีคำว่าอะไรกันบ้าง มาดูกันเลย คำแรกค่ะ receipt receipt ตัว P เราไม่ออกเสียงนะนะคะ receipt ใบเสร็จนะคะ ตัวอย่างการใช้เช่น Don't forget your receipt. Don't forget your receipt. อย่าลืมใบเสร็จนะ คำที่สองค่ะ camera camera ไม่ใช่ camera นะ camera ที่แปลว่ากล้องนะคะ มีสองพยางค์เท่านั้นนะ ตัวอย่างการใช้เช่น We bought new camera yesterday. We bought new camera yesterday. ฉันซื้อกล้องใหม่มาเมื่อวานนี้ คำถัดไปค่ะ lettuce lettuce เนาะ เป็นผักนะคะ ไม่ออกเสียงว่า lettuce นะ ออกว่า lettuce ตัวอย่างการใช้เช่น I want some lettuce on my sandwich. I want some lettuce on my sandwich. เนาะ ฉันขอผักกาดนะคะบนแซนด์วิชของฉันด้วยเนาะนะคะ ลองเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันกันดูนะนะคะ ค่อยๆจำทีละคำ ฝึกออกเสียงบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะแก้คำที่เราออกเสียงผิดได้นะ ถ้าใครสนใจนะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะคะ แล้วมาดูกันนะว่า EP ถัดไปมีอะไรนะคะ บ๊ายบาย See you soon.